สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง ดีเจอาร์ม ซัดแหลกนะคะ วันนี้เราจะมาซัดแหลกเกี่ยวกับข่าวที่กำลังดังในตอนนี้เนาะ ที่มีข่าวที่ว่าเด็ก ต้องการต้อง มีการสอบโอเน็ตเพื่อวัดประเมิน ผลการเรียน และมีนี่อยู่ข่าวหนึ่งคือครูอ่ะไม่ให้เด็กสอบอยู่สองคน เพราะว่าครูมองเห็นว่าเด็กสองคนเนี้ยเรียนไม่เก่งก็เลยไม่ให้สอบ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นข่าวดังมากเพราะว่าทางผู้ปกครองของเด็กเนี่ยได้เข้าไปสอบถามที่โรงเรียนว่าทำไมถึงไม่ให้เด็กสอบ ทางโรงเรียนเนี่ยเขาก็ อ้างนู่นอ้างนี่เนาะว่าอาจจะเป็นการสื่อสารที่ผิดหรือเข้าใจไม่ตรงกันอะไรอย่างนี้นะ แต่พอมา พูดกับเด็กโดยตรงแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าครูเขาบูลลี่เด็ก ว่าเด็กเรียนไม่เก่งไม่ให้สอบ ซึ่งตอนเนี้ย เราจะมาถามเลยนะว่าครูเนี่ย เอาเกณฑ์มาตรฐานจากตรงไหนเหรอที่ไปวัดว่าเด็กสองคนเนี้ยไม่เก่ง ต่างจากเด็กคนอื่นยังไง ซึ่งคุณเป็นครูเนี่ย คุณอ่ะจะต้องมีจรรยาบรรณในการสอนเด็ก เด็กทุกคนน่ะ มาจากแต่ละที่แตกต่างกันไปแต่ละครอบครัว คือบางคนเนี่ย เขาอาจจะแบบเกิดมาเขาแบบเก่งเก่งในทุกๆด้าน และเด็กอีกส่วนหนึ่งอาจจะแบบเก่งแค่ด้านเดียวหรือ อะไรแล้วแต่หลายๆอย่างหลายๆเหตุผล ในความเป็นครูของคนของคุณเนี่ย คุณควรจะจัดสรรยังไงล่ะ ให้เด็กอ่ะสามารถแบบได้เรียนรู้ที่ครบถ้วนอ่ะเด็กคนนี้เรียนเก่งละโอเคไม่มีปัญหา พอเด็กคนนี้มาอ้าวเขาไม่เก่งคณิตเหรอไม่เก่งภาษาไทยเหรอคุณจะเสริมให้เขายังไงในฐานะที่คุณเป็นครูคุณจะเสริมยังไงว่าเฮ้ยเราจะเสริมยังไงอ่ะ ให้เด็กแบบถึงเขาไม่ต้องถึงขั้นแบบเก่งแบบ อี คิว ปี๊ดแต่คือ ทำยังไงแบบให้เขาอยู่สามารถอยู่รอดได้ภายในสังคมทุกวันนี้ เด็กอ่ะมันเปรียบเสมือน อ่าเมล็ดเมล็ดต้นไม้เนาะ ว่าคุณจะปลูกเขายังไงล่ะ อาจจะใช้ดินยังไงปลูกใช้ปุ๋ยอะไรใส่เสริมแต่ง เพื่อให้เขาเนี่ยเจริญงอกงามออกดอกออกผลอะไรก็แล้วแต่คุณจะเป็นต้นอะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยคือหน้าที่ของครู ครูอ่ะจะต้องศึกษาพฤติกรรมของเด็กทุกคนไม่ใช่ว่าไม่เก่งอ่ะฉันไม่สอนฉันสอนแค่คนเก่งๆก็พอมันเป็นไปไม่ได้ และอีกอย่าง ครูอ่ะ ต้อง ต้องมีวุฒิภาวะพอนะ ที่จะตัดสินใจในหลายๆด้านไม่ใช่ว่าเออเอาเทคโนโลยีมาวัดนะว่า เด็กคนนี้เก่งเด็กคนนี้ไม่เก่ง และอีกอย่างเนี่ยไอการสอบประเมินเนี่ยนะบอกไว้เลยสอบประเมินโอเน็ตอะไรเนี่ยนะที่วัดผลความรู้ของเด็กอะจริงๆอะ ไม่ใช่การวัดผลความรู้ของเด็กโดยตรงนะ เป็นการวัดผลว่า ครูสามารถสอนและพัฒนาเด็กไปในทางที่ดีได้มากแค่ไหน อันเนี้ยเขาคือวัดวัดคุณภาพของครู ไม่ใช่วัดคุณภาพของเด็กเด็กอะสามารถเรียนรู้ไปได้เรื่อยๆสังเกตการเรียนการสอนไหมจะมีการซ้ำๆในช่วงระดับประถมจะซ้ำกันไปเรื่อยๆเพื่ออะไรเพื่อให้เด็กเข้าใจมากขึ้นแต่ที่เขามีการประเมินผลเนี่ยคือประเมินผลตัวตนของครูว่า คุณอะ สอนเด็กให้มีประสิทธิภาพได้ไหมคุณสามารถสอนเข้าถึงเด็กได้จริงๆหรือเปล่า ต้องมีการปรับปรุงอะไรมากมายอีกหลายอย่าง ทุกคนน่ะ มีสิทธิเท่าเทียมกันหมดนะเด็กอะที่จะเข้าสอบ ไม่ใช่ว่า คุณไม่ให้ใครสอบก็ได้ ไม่ใช่นะ ฉะนั้นครูเนี่ยคือแม่พิมพ์ของเด็กๆจริงๆฉะนั้นคุณน่ะอย่าทำให้แม่พิมพ์อ่ะต้องเสื่อมเสีย กับอีแค่ความคิดของคุณที่ว่า เด็กไม่เก่งไม่ต้องสอบเอาเด็กเก่งๆไปสอบก็พอจะได้ไม่เสียชื่อเสียงมันเป็นไปไม่ได้ ฝากไว้ให้คิดนะคะ สวัสดีค่ะ